วิธีหั่นผลไม้ให้เป็นแก้วทำยังไงนะครับ อันนี้ดูเหมือนหน้าจอตัวเองเลยแชทแอปที่จะใช้จะเป็นแอป จี พี ที กับแอป Pic Password อันนี้เป็นรูปภาพตัวอย่าง เรามาตรงนี้คำสั่งสร้างภาพเป็นภาษาอังกฤษถ่ายในมุม macro ระยะใกล้ แล้วตรงวงเล็บเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เป็นส้มที่ทำจากวัสดุ อันนี้วงเล็บเราเปลี่ยนได้เป็นแก้วใสหรือเซรามิกหรือปูน และมีสีสีอะไรเราก็เปลี่ยนได้ มีพื้นผิวแบบแบบไหนเราก็เปลี่ยนได้ แสงแดดส่องเฉียงทำให้เกิดเงาแบบลักษณะดราม่านุ่ม อันนี้เราก็เปลี่ยนได้ กล้องจับภาพให้ความเป็นประกาย บนพื้นผิวของวัตถุอย่างชัดเจน มีองค์ประกอบเสริม วงเล็บมีใส่ถุงสีดำถือมีดเราก็เปลี่ยนได้ อยู่ด้านบนภาพจัดองค์ประกอบแบบกลางภาพพื้นหลังเบลอเพื่อเน้นวัตถุหลักให้ชัดเจนเป็นภาพแนวตั้ง เราลงคำสั่งไป นี่มันก็ generate มาให้เป็นแบบนี้ตึ๊ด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 เป็นภาษาอังกฤษ ให้เราก๊อป ถ้ามันถามว่าคุณหมายถึงผลไม้ส้ม orange หรือมะขามเทศใช่ไหมเราก็บอกว่าส้ม orange เราก็ลงคำสั่งไป คราวนี้ก็ generate มาให้ละปึ๊บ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 เมื่อได้มาแล้วรูปภาพยังไม่ได้เราก็พิมพ์ว่าขอรูปภาพด้วย รอประมาณ สามถึงห้า นาที พอได้รูปภาพเรามาบันทึก กด กดบันทึก บันทึกเข้าไปที่แอป PicWord อ่า แอป PicWord เราจะเห็นมุมมุมซ้ายที่เป็นรูปภาพนะ แตะเข้าไป พอแตะเลือกรูปภาพ แตะปุ๊บ อ่า แล้วก็รอ มันจะขึ้นมุมซ้ายล่างเป็นรูปส้ม พอพอขึ้นแล้ว เนี่ย ตรงข้อความ ให้เราพิมพ์ข้อความแบบนี้ นี่พิมพ์ข้อความอย่างนี้คัดลอกเลย เลือกทั้งหมด คัดลอกต้องแบบนี้เท่านั้น แล้วก็ แล้วก็วาง แล้วก็กด generate มุมขวาล่างสีชมพู แล้วก็รอ นะครับ รอสักพัก อ่า พอได้แล้วก็กดดู นี่ นี่คือแบบนี้ แล้วก็ ดาวน์โหลด แล้วก็ส่ง ส่งในแชทใครก่อนก็ได้ อ่า แล้วก็ส่งนี่ปึ๊บ พอเราส่งในแชทเขาแล้วใช่ไหม นี่ แล้วก็บันทึกวิดีโอแล้ว อ่า พอบันทึกมาที่ CapCut CapCut เข้าไป มาที่โปรเจกต์ใหม่ อ่าแล้วก็แตะเพิ่ม แล้วก็ลบลายน้ำก่อน เมื่อลบลายน้ำ มาที่ระบบเสียง มาที่เอฟเฟกต์เสียง มาที่เนี่ยหาส่งมา C R A C K แค วาง มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า พอได้แบบนี้ เอ ไอ นะครับ อยู่ แตะตรงนี้ กดส่งออก เพียงแค่นี้ครับผม เราก็จะได้คลิปแบบนี้แล้ว แล้วก็มาดู นี่ครับผม เพียงแค่นี้ นี่ครับผม เรื่องราวดีๆเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม